ประทานโทษ สายันสัญญาแต่ก่อนจนนักจนหนา พอได้มาใส่เสื้อสองตัวนี้แล้วเป็นยังไง ไร ถ้าคนอื่นอยากใส่บ้างพันบาทจะขายไหม ไม่ขาย
และแปดร้อยบาทล่ะ ขายไหม
ไม่ขาย
เจ็ดร้อยบาทล่ะ
ไม่ขาย งั้นจะขายเท่าไหร่
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท อะไรกัน สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท แค่นั้นเอง
อะไรนะ น้องสาวคนนี้มีอะไรจะบอกเรา
พี่ชายคนนี้บอกว่ามีเงินอยู่สามร้อยบาท อยากได้มาก ย้ำ อยากได้มาก จะขายให้ได้ไหม เอาอย่างนี้ละกัน แปดร้อยบาท หรือสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท เราไม่ขาย
เราขอแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นรอบเดียวจริงๆ ร้อยเก้าสิบเก้าเราไม่ขาย คนกันเองเจ็ดสิบเก้าบาทก็ได้แล้ว
เพียงสี่สิบเก้าเท่านั้น
เพียงยี่สิบเก้าบาท รอบเดียวสิบเก้าบาท แทนทำเพลง
เฮ้ยกินกินกินก๋วยเตี๋ยวเปล่าเฮ้ยตามสบายเฮ้ยอร่อยนะเว้ยบอกให้ ตามใจ
อย่าบอกนะว่าโดนปล้นน่ะ
เราขายหมดเกลี้ยงเลยพี่
เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ อย่างนี้ก็ได้เงินอื้อเลยดิ
หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดบาทถ้วน
เฮ้ย เสื้อตั้งร้อยกว่าตัว ขายได้แค่เนี้ย มันยิ่งกว่าปล้นอีกนะ